สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับ Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมปาร์ตี้สายเขียวรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ระหว่างคุณ BankPanu และคุณซิมบ้านะฮะ ก็จะมีกฎพิเศษเพิ่มตอน set up นะครับผม นั่นก็คืออย่างที่เปิดออกมาให้ดูนะฮะ ก็คือทำการ trash life ของทั้งคู่ทิ้งทันทีอย่างละ คนละ 1 ใบนะฮะ แล้วก็ทิ้งลงกองสุสานเลยแล้วจะไม่เกิด trigger นะฮะ ก็ทำการทิ้งเลยฮะ ทางฝั่งซ้ายจะเล่นเป็น Kaido นะฮะ มี 5 life ก็จะเหลือ 4 life แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น Leader Kid ก็เป็นสีเดียวเช่นกันก็จะเหลือ 4 life เหมือนกันเลยนะครับผม เท่ากับว่าทั้งคู่เนี่ยมี คนละ 4 life เริ่มเกมนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย อ่ะ เริ่มที่ turn ของคุณซิมบ้าก่อนนะครับ tap 1ด้งจ่ายลงมาเป็นบอนนี่นะครับ แล้วก็ประกาศผ่าน turn เลย เพราะว่าบอนนี่ตัวนี้จะใช้ความสามารถไม่ได้ เพราะต้องมีด้งอีก 1 ด้งนะฮะ turn แรกมันมีแค่ 1 ด้งก็ได้แค่นี้ อ่ะ คุณ BankPanu นะครับ ลงมาเป็นเจ้าฮิกุราชิ blocker นะฮะ แล้วก็ประกาศผ่านเลย turn แรกยังตีกันไม่ได้นะครับผม เอาละเข้า turn คุณ PT ซิมบ้าเติมด้งมา 2 ด้งก็จะกลายเป็น 3 ด้งนะฮะ ก็จะไล่อะไรได้ครับ จะเป็นโอคิคุอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน นะครับผม เอาละฮะ tap 1ด้งก่อนเลยยังไม่ตีนะครับ tap 1ด้งแล้วก็ rest บอนนี่จะได้เปิด top 5 ใบแล้วหาซูเปอร์โนวา1ใบนะฮะ อันนี้จะเป็นความสามารถของบอนนี่นะฮะ life ที่ trash ไปตอนเริ่มเกมก็จะเป็นของคุณซิมบ้าจะเป็นแมวในโกมามูชิ ส่วนของคุณ BankPanu จะเป็นโบโลเบสนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นของดีทั้งคู่ แล้วคุณ PT ซิมบ้าเลือกที่จะหยิบ X Drake นะฮะ จากความสามารถของบอนนี่ขึ้นมือ แล้วก็ตีไปเลยครับด้วย leader 5,000 นะครับ สำหรับคุณพานุจะการ์ดไหมฮะ ถ้าการ์ดก็ขอ1,000เดียวแต่บล็อกเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยฮิกุราชิตายไปเลย เอาละฮะ เหลือ กี่ด้งครับเนี่ย2ด้งลงมาเป็น killer นะฮะ ตัวนี้จะเป็น blocker มีความสามารถนะ on block จะได้จั่ว แต่ว่าต้องเสียบด้งแล้วมีเพื่อน มีบนกระดานทั้งหมด 3 ตัวอย่างนี้ ก็จะไม่ได้จั่วนะฮะ ถ้าเกิด on block ก็คือเอามาบล็อกได้บล็อกได้แต่แค่จะไม่ได้จั่ว เรียกอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ผ่าน turn ก็ turn คุณพานุนะฮะ ใช้เป็น อีเวนต์บาบานุกินะครับผมทำลายคอ2นะฮะ แล้วก็จะได้หยิบด้ง1ใบมาตั้งแบบ active นะครับผม ก็เป็นใบที่เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ทั้ง KO แล้วก็ set board ตัวเองนะฮะ จริงๆต้องเอามาตั้งนะฮะ เดี๋ยว นะต้องเอามาตั้งครับผมถูกต้อง อย่างนี้แสดงว่าไม่มีเกาะโอนิงาชิมะนะฮะ โอ้โหทำให้เล่นยากนะฮะ บอกตามตรง ต้องดูว่า turn หน้าจะได้หรือเปล่า ยังดีที่ turn นี้ได้มาเป็นบาบานุกินะครับ แล้วก็ตัดในฝั่งของตัว blocker ของคุณซิมบ้าไปได้แล้วอย่างนี้ ก็น่าจะเอา leader ตีไปที่บอนนี่นะฮะ ถ้าไม่งั้นนะบอนนี่จะ search เรื่อยๆนะฮะ แล้วมันโอ้โห เรียกได้ว่า ดีกว่าการจั่วอีก เพราะว่ามันเปิด top 5แล้วเราให้เราเลือกนะฮะ ถ้าจั่วเนี่ยจั่วละคือเราไม่ได้เลือกใช่ไหมล่ะ <laughs> ถือว่าคุ้มค่ามากเลยบอนนี่ดังนั้น จะเห็นการตีตัดแน่นอนครับ แล้วก็ตีไปจริงๆ เข้า turn คุณซิมบ้านะครับผม เอาละตอนนี้5ด้งแล้ว จะลงมาเป็นอะไร นะฮะ5ด้งอย่างนี้ลงเป็นฮอคินได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า หรือจะเป็นโอคิคุ แล้วก็อีก2ก็ลง blocker ก็ได้นะฮะ เขียวนี่มีตัวเลือกเล่นเยอะเหมือนกัน แล้วตีก่อน 5,000 นะฮะ ตอนนี้ทั้งคู่ยัง4 life เต็มอยู่นะครับผม ถ้ากาดก็ขอ 1,000 แต่เลือกที่จะ take เลยนะฮะ แล้วไม่มี trigger ขึ้นมือไปฮะ ฝั่งคุณ BankPanu เหลือ3 life แล้วนะครับ แล้ว tap 5ด้งแบบนี้จะเป็นใคร เป็น X Drake นะฮะ โอเค แต่ว่ามีความสามารถเหยียบตัวนอนของฝ่ายศัตรู character นะฮะ ที่มีค่าไล่สีได้ แต่ไม่มีอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ลงมาฟรีๆ ก็คือลงมายืนไว้ เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เอามาเป็นตัวตั้งเพราะ power สูงถึง 6,000 กันเลยทีเดียว เอามาตีได้ทุก turn ทุก turn เอาละเข้า turn ของคุณ BankPanu จะได้เมืองโอนิงาชิมะไหมนะฮะไม่ทำไม่ได้นี่โอเคได้นะครับผม จ่าย 3 นะฮะสำหรับค่าไล่ของเจ้าโอนิงาชิมะนะฮะและ tap เลยนะฮะ จะสามารถทุก turn นะฮะเมื่อทำการ rest stage ใบนี้นะฮะจะได้เอา การ์ดด้งจากด้ง deck มาทำการ rest ได้ใน cost area ของเรานะฮะทุก turn ทุก turn ทุก turn ก็เรียกได้ว่า turn หนึ่งจะได้ด้งถึง 3 ใบกันเลยทีเดียวนะฮะ deck Kaido ต้องเรียกว่าเป็น deck ที่กินด้งน่าดูดังนั้นโอนิงาชิมะนี่จำเป็นนะฮะแล้วติด 2 ด้งฮะตีเข้าไปเลย 7,000 แล้วก็ผ่านเลยนะฮะตอนนี้ทั้งคู่เหลือ3 life แล้วคุณฝั่งทางฝั่งคุณ BankPanu มีด้งเปิดอยู่ 2 ด้งนะครับ ต้องดูว่าจะเป็นอีเวนต์อะไร ถ้า 2 ด้งอย่างนี้ก็จะมีเป็น Thunder b a g u a ไม่ก็ที่จะเป็นอีเวนต์ลบ 3,000 นะครับแล้วตีไปก่อนเลยสำหรับคุณซิมบ้า leader นะฮะ 5,000 ไม่ติดด้งเพิ่ม แล้วหน้าครับจ่าย 2 ได้เป็นอีเวนต์นะฮะอันนี้ต้องเก็บ 1 ด้งด้วยฟึบ ลบ power 3,000 นะฮะ2ตัวก็เป็น X Drake กับตัว Kid Leader นะฮะแล้ว tap 7 ด้งฮะลงเป็นคิดไล่7นะครับผมเป็นสุดยอด blocker นะฮะของตัวฝั่งสีเขียว แล้วผ่าน turn เลย เพราะ ด้งหมดแล้ว X Drake เนี่ย power มันจะเหลือแค่ 3,000 ตีไม่ได้อยู่ดีนะฮะก็เลยเลือกที่จะไม่ตี เข้า turn คุณ BankPanu ครับผม เอาละฮะตอนนี้บอร์ดไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่ได้ลง character มาหลาย turn แล้วนะฮะ ต้องดูซิว่าจะเล่นอย่างไรยังดีนี่ครับยังดีนะฮะที่รักษา life ไม่ได้นะครับยังมี3 life เท่ากันอยู่ แล้วลงเป็น Kaido ไล่9ฮะโอ้โหทำการเก็บ5ด้งทำลาย cost 6ได้ใบหนึ่งก็เลือกที่จะ KO ในฝั่งของ X Drake ไปเลยนะฮะคิดไล่7จะมี cost อยู่7นะฮะก็คือ KO ไม่ได้นะฮะ แล้วหลังจาก KO เสร็จจะได้ skill rush ด้วยนะครับ โอ้โหแต่จริงๆอะถ้าใช้เก็บด้งอะแล้วไม่ KO อะก็ได้ rush อยู่ดีนะครับผมนี่ต้องระวังแล้วตีเข้าไปเลยครับได้ rush อย่างนี้ 10,000 นะฮะแล้วก็ ตีซ้ำด้วย leader นะฮะตอนนี้เหลือ2 life แล้วถ้ารับอีกก็เหลือ life เดียวนะครับผมสำหรับฝั่งคุณซิมบ้าแล้วกาดด้วยบอนนี่นะฮะแล้วผ่าน turn เลย ตอนนี้ด้งคุณ BankPanu เหลือ0นะฮะเข้า turn คุณ PT ซิมบ้าครับผมกับ blocker 1ตัวนะฮะ ความสามารถนะฮะถ้ามีด้งติดอยู่เจ้าคิดไล่7ตัวนี้ เมื่อจบ turn ถ้าเขานอนอยู่จะได้กลับมาลุกนะฮะไว้เป็น blocker ได้ เอาละฮะ ถ้าจะตี Kaido ไล่9ตัวนี้ก็ต้องติดด้งเพิ่มเข้าไปอีกอย่างน้อย3ด้งนะฮะ แล้วเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะมองไม่เห็นเพราะซ้อนกันนะครับแล้วก็ตีไปที่ Kaido นะครับผมมาดูซิว่าคุณ BankPanu จะปล่อยไหมแต่ถ้ากาดได้ก็กาดแต่ปล่อยเลยนะฮะโอ้โหเสียตัวใหญ่ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ตีซ้ำไปเลยด้วย leader นะครับ 5,000 จะให้ไหมนะฮะ แล้วให้ด้วยนะครับผมได้ trigger ไหมเหมือนจะมีขอพักดูมือก่อนนะฮะ แล้วเอาขึ้นมือเลยนะครับไม่เกิด trigger แล้ว จบด้วย2ด้งคือการไล่ blocker 2ตัวแก๊งเบชนะฮะเป็น blocker ไล่1นะครับผม2ตัวก็เป็นค่าไล่2เอาละเท่ากับว่าคุณซิมบ้ามี blocker อยู่3ตัวเลยนะครับผมตอนนี้สถานการณ์คือ2 life เท่ากัน โอ้คุณ BankPanu นี่เรียกได้ว่าตอนนี้เริ่มกดดันแล้วตะกี้เก็บ5ด้งจากตัว Kaido ไล่9ไปด้วยนะครับผม ทำให้ turn นี้ยัง ไล่ Kaido ไล่10ไม่ได้นะฮะ แล้วต้องระวังนะฮะเพราะว่า leader ของฝั่งคุณซิมบ้าเนี่ยมีความสามารถถ้า tap 3ด้งแล้วทิ้งการ์ด1ใบสามารถลุกขึ้นมาตีได้อีก1ครั้งเท่ากับว่า turn หนึ่งอะ leader ของคุณซิมบ้าสามารถตีได้2ครั้งนะครับถ้ายอมจ่ายเงื่อนไขตามนี้นะลงไปนะฮะ ส่วนของคุณ BankPanu leader Kaido ทำการเก็บ7ด้งอ่ะจะสามารถ trash life ของคุณซิมบ้าได้1ใบนะฮะแต่ถ้าเก็บไปเนี่ยก็คือด้งก็จะไม่เหลือเล่นอันนี้ต้องระวังส่วนใหญ่จะใช้กันในช็อตท้ายๆนะครับผม ตอนนี้ยังอยู่ใน turn ของคุณ BankPanu อยู่นะครับ แต่เรียกได้ว่าโดนกดดันน่าดูแต่ได้ลงมาเป็นคิงไล่7นะฮะทำการเก็บ2ด้งนะครับผมจะสามารถ KO character ที่มีค่าไล่3ลงมากับ2ลงมาได้อย่างละตัวก็ทำลาย blocker 2ตัวไปเลยนะฮะ ทางสะดวกอะไรอย่างนี้ 5,000 ตีเข้าไปคุณซิมบ้าจะเอา คิดไล่7มารับไหมนะฮะก็น่าจะรับนะฮะเพราะไม่เหลือตัวตีแล้ว เอาแต่เลือกที่จะกาดนะครับด้วยโมโมโนสุเกะนะครับผมโอ้โหจริงๆช็อตนี้เอาคิดไล่7ไปบล็อกได้นะครับเพราะจะไม่ตายเพราะ leader Kaido power 5,000 แต่ไม่เป็นไรฮะ ตาของคุณซิมบ้าแล้วครับผมตอนนี้10ด้งแล้วนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าจุกๆอ่ะแล้วติดด้งไปที่ คิดไล่7ก่อนเลยอันนี้ไฟบังคับอยู่แล้วนะฮะเพราะถ้าตีไปแล้วไม่ได้ติดด้งเนี่ยคือจะไม่ได้กลับมาลุกในตอนจบ turn นะฮะอันนี้ต้องระวัง ตีเข้าไปครับด้วย leader 5,000 อีกแล้วนะครับผมไม่ติดด้งเพิ่ม ถ้าจะกาดก็ขอ 1,000 นะฮะแล้วก็ให้มาเป็น 2,000 เลยนะเป็น X Deck นะครับผม แล้วก็ตีเข้าไปนะฮะ 8,000 นะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะที่ leader ฮะ แล้วเลือกที่จะ take เลยนะครับผมโอ้โหอันนี้อันตรายแล้วนะฮะ จ่าย7นะครับผมโอ้โหแล้วก็จ่ายอีก2นะฮะโอ้โหได้มาเป็น3 blocker เลยนะฮะ แล้วจบ turn ต้องตั้งเจ้าคิดไล่7ด้วยนะครับผมอาจจะลืม ทางฝั่งคุณ BankPanu ช่วยเตือนนะครับอันนี้น่ารักมากเลยต้องขอบคุณคุณ BankPanu จริงๆเข้า turn คุณ BankPanu นะฮะ มี3 blocker งี้ฝ่ายากนะฮะ โอ้โหแล้วยังไม่ได้ด้ง10ด้วยนะครับผมเพราะตะกี้ เจ้า คิงไล่7เนี่ยก็เก็บไป2ด้งนะฮะเนี่ย deck ม่วงเนี่ยมันกินด้งเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม ต้องระวังนะฮะ ก็ยังไงขอฝากการแข่งขันจากร้าน Turbo on Board ด้วยนะฮะจะมีการแข่งขันแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมใครสนใจติดตามที่หน้าเพจ Facebook Turbo on Board กันได้เลยนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของ Channel Turbo on Board กันไว้ด้วยนะครับทุกคนโอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วต้องขอโทษทีนะฮะ ยังอยู่ใน turn ของคุณ BankPanu นะครับผมจะฝ่าไปยังไงนะฮะอ้าวแล้วไล่มาเป็น queen นะครับผม อันนี้ ไล่5นะครับแล้วก็ถ้าทำการเก็บ1ด้งจะได้ ทำการจั่ว2ทิ้ง1นะฮะ ถ้ามีเกาะโอนิงาชิมะก็ทิ้งเกาะมาก็ดีนะฮะเพราะคงไม่ได้ใช้แล้ว ทำการเติมมือนะฮะแล้วตัวเขาเป็น blocker นี่นะซึ่ง power สูงถึง 6,000 เลยทีเดียวอ้าวแล้วทิ้งมาเป็นโอนิงาชิมะจริงๆด้วยนะฮะ มีพอดี ซึ่งการจั่ว2ทิ้ง1เนี่ยคือเราไม่ต้องทิ้งใบที่มัน จากจั่ว2เราก็ได้นะทิ้งอะไรก็ได้ในมือเราเลยนะครับผมบางท่านอาจจะสงสัยว่าทิ้งได้แต่ไอใบที่เราจั่วมา2ใบนั้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะฮะทิ้งอะไรเลยก็ได้ ทีนี้จะทำยังไงต่อฮะ คิงค่าไล่7ตัวนี้ power 7,000 ก็สามารถตีเข้าไปที่ leader ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเอาคิดไล่7มาบล็อกแล้วไม่กาดเพิ่มนี่ก็ ตายเลย แล้วเลือกที่จะติดน่าจะ1ด้งนะเป็น 8,000 ตีเข้าไปครับที่ leader ตอนนี้ไม่มีเป้า character ที่นอนอยู่เลยนะครับผม แล้วทำการเอาคิดมาบล็อกฮะแล้วเสริมด้วยอีโซเป็น 9,000 นะฮะเลยทำให้อยู่นะครับผม แสดงว่าตะกี้ตี 8,000 จริงๆเอาละฮะจะทำยังไงต่อถ้าจะตีซ้ำก็มีแต่ Kaido ที่เป็น leader นะฮะ เรียกได้ว่าคุณซิมบ้านี่เหนียวจริงๆนะแล้วประกาศผ่าน turn เลยเลือกที่จะเปิดด้งไว้2ด้งนะฮะสำหรับฝั่งคุณ BankPanu เข้า turn คุณซิมบ้านะฮะตอนนี้นี่ เจ้าคิดไล่7 2ตัวเนี้ยโอ้โหถือว่าเป็นนักสู้ที่ดีเลยนะฮะมันเอามาตีได้แล้วเอามาบล็อกได้นะในแต่ละ turn ซึ่งแน่นอนนะ turn นี้ก็เสียบตัวละ1ด้งที่เจ้า2ตัวนี้แน่นอน โอ้โหแล้วจะได้ตอดไปเรื่อยๆคุณตัดทรัพยากรคุณแบงค์ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้สถานการณ์คือฝั่งขวาสีเขียวเหลือ2 life แล้วฝั่งซ้ายสีม่วงเหลือ life เดียวนะฮะ ทำการแบ่งด้งแบบนี้แล้วไล่4ทำเจ้ายามาโตะนะฮะทำการ rest cost 6ที่1ตัวก็ rest เจ้าตัวควีนไปเลยตอนนี้เสีย blocker แล้วนะฮะสำหรับฝั่งคุณ BankPanu โอ้โห แล้ว 10,000นะฮะติด3ด้งแบบนี้ตีเข้าไปที่ใครครับ จับ leader เลยไหมหรือจะเป็น leader เลยหรือที่จะ ปิดเกมใน turn นี้เลยหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหต้องดูแล้วคุณ BankPanu จะกันอยู่ไหมนะฮะแต่ตอนนี้บนสนามไม่มี blocker แล้วนะครับผม โอ้แล้วเรียกว่าหนักหน่วงจริงนะฮะ แต่ยังมีด้งอยู่แบบนี้อาจจะมีอีเวนต์นะฮะที่ลบ 3,002 ตัวหรือเปล่าแล้วใช่จริงๆด้วยนะฮะ ทำการไล่2แล้วเก็บ1นะฮะลบ 3,002 ตัวเป็นตัวที่โจมตีเข้ามานะฮะแล้วอีก1ตัวต้องเลือกนะครับผม ต้องเลือกดีๆแล้วนะเอาเป็น leader เลยนะฮะเพราะ leader ตัวเนี้ย สามารถใช้ความสามารถตี2ทีได้นะครับก็เลยเลือกที่จะลบ leader ไป นะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะ เจ้าคิดไล่7ตัวนี้ power 10,000 10,000 แบบนี้ลบ 3,000 จะเหลือ 7,000 นะฮะยังไม่พอนะถ้าจะรับก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะด้วยการ์ดบนมือ เอาละฮะแล้วให้มาเป็นอีก 3,000 นะครับเป็น leader ก็จะมี power 8,000 แล้วก็โดนตีมา 7,000 ไม่เข้านะครับผม เอาละฮะ รักษา ฮิตนี้ไปได้นะสำหรับฝั่งคุณ BankPanu ทีนี้เหลือตัวตีก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะก็คือคิดไล่7เพราะ leader ตีไม่ได้ละเพราะมี power อยู่ ตอนนี้เหลืออยู่ 2,000 นะฮะ แต่จริงๆจะตีได้ก็ได้นะเอาด้งไปติดเพิ่มก็จะกลายเป็น 5,000 เท่าเดิม แต่อาจจะไม่ได้ทำนะฮะ เพราะว่าอาจจะโปรยด้งไปให้ blocker ที่เป็น killer นะฮะ แล้วก็ติดด้งไปที่แน่นอนนะคิดไล่7เอาละครับ เลือกน่าจะลังเลอยู่นะฮะว่าจะติดด้งที่เหลืออีก1ใบนะไว้กับ blocker หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่า on block จะได้จั่ว1ใบ เอาละฮะแล้วตีไปเลยครับ9,000นะครับผมตีไปที่ queen นะครับผม turn หน้าจะได้ไม่ต้องมาบล็อกได้นะฮะ จากนั้น จบ turn เลยนะครับไม่เอาด้งไปเสียบที่เจ้า killer นะครับผมแล้วก็ประกาศจบ turn เลย เลือกที่จะเปิดไว้1ด้ง แบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นอีเวนต์อะไรเหมือนกันนะฮะ เข้า turn ของคุณ BankPanu แล้วครับ อย่างนี้เล่นยากนะครับเพราะด้งยังไม่ครบ10นะฮะอู้ขาดอีกด้งเดียว โอ้โห แล้วอย่างนี้พูดได้ ตามตรงเลยว่ายากจริงๆนะฮะการที่จะฝ่าคิดไล่7ถึง2ตัวไปได้เนี่ย เอาละฮะจะเล่นอย่างไร โอ้โห Kaido ไล่9เนี่ยก็ KO คิดไล่7ไม่ได้เหมือนกันนะฮะถ้าผ่าน turn นี้ไปเนี่ย โดนการตีกลับจากคุณซิมบ้าหนักหน่วงแน่นอนนะฮะ โอ้โหต้องดูแล้วครับมีอะไรบ้าง แล้วลงมาเป็นโอ้โห Kaido ไล่9นะฮะแล้วเลือกที่จะ เก็บ5ด้ง KO blocker หรือยามาโตะฮะเอาเป็นยามาโตะนะครับผม ยามาโตะตัวนี้จะมีค่าไล่4นะฮะก็ KO ได้นะครับเพราะ KO ไล่ค่าไล่6แล้วจะได้ skill rush นะฮะสำหรับ Kaido ไล่9ตัวนี้ ก็คือพร้อมตีทั้ง2ตัวแล้วนะฮะ จะทำยังไงคุณ BankPanu เก็บด้งหนักเหมือนกันแล้วตีเข้าไปฮะที่ leader คุณซิมบ้า ก็ใช้ blocker ตัวเล็กบล็อกไปเลยนะฮะ แล้วก็ 7,000 ตีเข้าไปที่ leader ครับผม ถ้าเอาคิดไล่7มาบล็อกก็จะขออีก 1,000 นะฮะ ก็บล็อกฮะแล้วก็เติมไปด้วยโมโนสเกะ 1,000 นะครับก็ทำให้ไม่เสียคิดไล่7นะฮะ แล้วก็ตีเข้าไปด้วย Kaido อีกหนึ่งรอบฮะที่ leader แล้วก็บล็อกนะฮะโอเคก็ไม่เข้านะครับแล้วก็ผ่าน turn เลยเป็น turn ของคุณซิมบ้านะครับผม เอาละฮะ จะ ปิดเลยหรือเปล่านะครับเพราะอย่างนี้คุณ BankPanu เนี่ยไม่มี blocker แล้วนะครับตีเข้าที่ leader ตรงๆได้เลย ต้องดูกันนะฮะ โอ้โหเนี่ยคือความเก่งกาจของคิดไล่7จริงๆซึ่งอยู่ใน starter ด้วยนะครับคิดไล่7ตัวเนี้ย ซื้อกล่อง starter เนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยได้เลย2ใบนะฮะโอ้โหสามารถหาซื้อได้ที่ Turbo on Board ได้นะครับผม <laughs> ขอแอบโฆษณานิดนึงยังมีเหลืออยู่นะฮะ แล้วก็ การ์ดอยู่ไหมไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โหการโจมตีจาก3กัปตันคิดนะฮะก็คือทั้ง3ใบนั้นเป็นกัปตันคิดหมดเลยจบไปนะฮะก็เท่ากับว่าคุณ PT Simba เป็นแชมป์ของกิจกรรมปาร์ตี้สายเขียวไปนะฮะก็ เข้ากับคอนเซปต์ของกิจกรรมจริงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ